สิ้น
ต้มเส้นพี่น้อง นี่ล่ะต้มเส้น ต้มเส้นใส่ตีนไก่
ใส่เลือด
ใส่เลือดตุ๋นขาไก่ตุ๋นอันนี้ดีๆแล้วก็เอาเส้นลงครับผม
จ้ะ ไปไปกินกันเลย
เนี่ยจ้า
เอา
มาหาอีหลานเนี่ยจ้า
เปิดเปิดอันหนามาหา
แพ้ว่าเจียวเอ่อกระเทียมโอ้เจียวกระเทียมน่ากินมากกับใส่มะนาวครับผมแล้วก็ผัก
เดี๋ยวไปเอานั่นก็
ผัก ตังโอต้นหอมครับผม
เอาพริกป่น
นานามาหา อีหลาเนี่ยจ้า
ป้าป้านานามาหาอีหลานเนี่ยจ้าอีหลานง่วงนอนบ่จ้า จ้านอน
ที่หลายกินหยังแล้วบอกว่านั่นน่ะ
เออ อีหลานกินไก่ทอดแล้วบ่ลูก จ้านอนเด้อนอน เบบีลูกพ่อ นอนกินขวดนมพร้อมเบบีนี่ อยากเป็นเบบีบอกคือกินขวดนม ไปโรงเรียนก็เอาขวดนมไปนำเด้อ เบบี
อืม
เป็นหยังอายหมู่บ่ โอ้ไปโรงเรียนอายหมู่เอา ผ่าคือยังเฉียวมาเอาเอาพันอยู่เฮียนคือกินเบบีค่ะสัน หึ อยากเป็นเบบีบ่ โอเคช่าง อืมอยากเป็นเบบีก็ตามใจ เอาออก ไม่ต้องกิน เบบีไม่ต้องกินแล้ว เดี๋ยวคุณครูมาคุณครูว่านะ นี่ครับอืม
ปาก
ใส่อันนี้เอาพี่น้องใช้ช้อนส้อมตักมานี่ วิธีการต้มเส้น
อยากกินเส้นน้ำ
เข้าไปดูในคลิปเอ่อ
อยากกินเส้น
คอมคลิปเก่าก็ได้นะครับ
กินเส้นน้ำแม่
พอดีตาหน่อยไปเอาปลามาให้ก็เลยไม่มีไม่ได้ถ่ายครับ
น้อย ขอกินเส้นน้ำแม่
ได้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 เปลถ้วยหน่อยมาเร็ว
ไปเอาถ้วยมาเร็วๆไปเอาถ้วยมาไปเอาถ้วยหน่อยมาเร็วๆแม่ตักให้เร็วๆ
เปลถ้วยหน่อยมาเร็ว
ไปเร็วๆค่ะไปเอาถ้วย
ขาไก่ตุ๋นย่างดีครับผม
ไปเอาถ้วยเล็กๆมานะคะ
มาอุ้ยใส่เลือดใส่ เอ่อ
หัวไชเท้า
หัวไชเท้าไหมนี่เห็นปะมึงขาไก่ขาไก่ยังไง
เนี่ยอยากใส่น้ำปลาน้ำ
ตุ๋น
โอเค
เป็นอหย่างที่ตาหน่อยมากชอบมาก
จ๋า
อันนี้ อันนี้มันเหมือนกันเลย
ใช่มาแม่ตักให้
อยากกินไก่
กินเลือดไหม
กินเลือดไก่แล้วลูก
ไม่อยากกินแต่อันนี้
โอ้อยากกินตีนมันเหรอเดี๋ยว เดี๋ยวแม่ตักเส้นให้
โอ้โหวันนี้
แม่หนูแต่หนูอยากใส่นี่แต่หนูอยากใส่นี่
โอเคเดี๋ยวแม่ใส่ให้
เต็มเต็มเลยเฮ็ดจังเฮ็ดกินเองพี่น้อง
อ่ะมันร้อนอยู่นะอย่าเพิ่งนะ
ใส่เต็มเต็ม
อย่าเพิ่งนะ เอาน้ำไหม
เอา
เอาน้ำด้วย
อืม
ไม่หนูอยากหนูอยากเอาน้ำเย็น
เอา
อุ้ย ไม่ใช่น้ำนี่เมียน้ำแกงน้ำซุปนี่เมียเอาไหม เห็นช้อนแม่ไหม
พ่อแข็ง
ช้อนแม่ไปไหน
พ่อ
อย่าทำแบบนั้นอย่าทำแบบนั้นค่ะ
หา พ่อ
เอา
เอาว่า
ไปเอาช้อนมาแม่อีกอันนึงไปเอาช้อนมาแม่อีก
เอาเอา นี่เห็นป่ะพี่น้อง โรยผักลงไป โรยผัก
โอ้กระเทียมเจียว
อันนี้เนี่ย
เทียมเจียวกรอบๆ
เนี่ยคุณพ่อขอกินข้าวหน่อยค่ะ
เทียม
ปรุงรสได้นะครับปรุงรสตามใจชอบเหมือนก๋วยเตี๋ยวนี่แหละ
ให้หนูใส่ด้วย
น้ำตาล หนูจะใส่อะไร
เดี๋ยวเดี๋ยวแม่ใส่ให้
ใส่อันนี้ใส่อันนี้
อันอันอันสีขาวหนูใส่ไม่ได้นะคะ หนูใส่ได้แต่อันสีนี้ค่ะอะ
ใส่พริกนะครับ พริกจะใส่เยอะมันเผ็ด พริกไทย pepper
พี่ปรุงไทย
พริกไทย
ไทย pepper
ปรุงไทย
จ้า
มาแม่หน่อยค่ะ
ปรุงไทย หน้านี้อะไรอ่ะ
อันนี้มันเผ็ดค่ะ
น้ำตาล น้ำตาลภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไรคะ
ไม่เอา
หนูน้ำตาลภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไร
เรียกว่าอะไรคะ
ไม่
จ้า
หนูอยากไม่เอานี้
Sugar
ไหนหนูไม่เอาไหนคะโอเค
อืม
แล้วหนูจะกินยังไงล่ะ
ใส่ผักนะครับนี่
ก็หยิบไปเอาดิ
ใส่มะนาวไหม เนเน่ใส่มะนาวไหม
ไม่
ไม่ใส่หรอ
ใส่ เทียมเจียว
เดี๋ยว
สวัสดีเด้อลุงปานาอา
เอาสวัสดีป้าป้านานาก่อน
ไม่เดี๋ยวหนูไปเอาน้ำน้ำเย็นก่อน
จ้าไปเอาน้ำนี่ค่ะ
อือ
อาจสิวุ่นวายแน่เด้อ ขอโทษขออภัย
ขอ
ใส่กระเทียมเจียวเยอะ
โทษค่ะ ให้เอียง คุณพ่อ
ๆฮะ
ขอโทษขอไปอีหยังคุณพ่อ
คุณพ่อหนูชื่อเขายังไง
เข้าไปค่ะ จ้า
อ่า
สวัสดีจ้าพี่น้องจ้า
เออตั้งเลยเอาตั้งตั้ง
พ่อ พี่หนูเหมือนหนูเลย
จ้า
ของแม่ก็มีด้วย
บีบบักนาวลงพี่น้อง
อืมมาจ้ะ อู้เสียบแท้
บีบบักนาวลงแซ่บตัว
ค่อยใส่
บ่ได้เฮ็ดดนกินดนแล้ว
แม่หนูให้บ่ได้
โอ้ยถ้วยเอาถ้วยน้อยโพด เอาเทผักใส่ เอาถ้วยน้ำเมียน่ะ
แม่เปลี่ยนถ้วยให้
มันถ้วยน้อยโพด
มันถ้วยเล็ก
มา
อุ้ย
สังหารกันเลยครับ
เอาตะเกียบไหมลูก
ไม่
ตกใจเบิดเลยพ่อว่ามา โอเคค่ะ นี่กระเทียมเจียวนี่ตอนหน่อยเราสิกินกับเขาดิเนี่ยทานเหลือ
แม่ แม่พ่อนะ
จัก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 ให้ลูกเนี่ย
แม่เป่าให้เอาแม่เป่าให้ น้ำไม่ต้องเป่า
แม่อย่าเบิ่งการ์ตูน
กินก่อน กินก่อนอย่าเพิ่ง
ตุ๋นขาไก่ดีดี
อืม ไหนขาไก่เน่ๆอยู่ไหนวะ
อร่อย
เดี๋ยวแม่ทำให้นะคะ
อือหือ แซ่บมาก แซ่บมากมายมหาศาล
ถือ ถือ แค่น
อยากให้พี่น้องได้กิน วิธีทำง่ายๆ ตุ๋นใส่เนี่ย
ทำอะไรคุณแม่
ตุ๋นเครื่อง เครื่องอะไรวะ เนี่ย
เครื่องพะโล้เครื่องเครื่องต้มก๋วยเตี๋ยวนั่นแหละ
อืม เครื่องเครื่องต้มก๋วยเตี๋ยวพี่น้อง
พ่ออันนี้อะไรดำๆอ่ะ
ขาไก่ไงคะลูก
ขาไก่ไง
พ่อไก่อะไรเป็นดำๆอ่ะ
ฟู้ดชิคเก้น
ต้มเส้น ถ้าไม่อยากให้เส้นมันอืดก็ใส่
ชอบกินอันดำๆด้วย
ใส่เส้นสดพี่น้อง
จ้ะ ครับหมู
บ่ต้อง
เอาแม่
อืม
บ่ต้องแซ่
หนูอยากกินหมู
หนูอยากกินไหนคะ
กินกว่า
แซ่บบ่เถ่า
แซ่บ
เนาะ
เท่าหยัง
เท่าหน่อยด้วย
ฟุก เนี่ยเนี่ย ฟู้ดชิคเก้น
เออีเอ็กเอ็ม
อือหือ อร่อยปาก
เปียอยู่บ่
อืม
อ้าวให้เจ็บ
อย่าให้มันเปียกมาก ถ้าเปียกมากมันไม่อร่อย
แม่หนูหนูไม่รอแล้ว
อืม
แม่ หนูจะหยิบนิ้วก้อยมัน
ได้ค่ะ กินเลยค่ะลูก ไม่ร้อนแล้ว
นิ้วก้อยมันเหรอลูก อ๋อ
นิ้วชี้มัน
แอะ
ไม่มี
ค่ะ
ใส่ขาไก่
จ้ะ
ถือเก็บ
เขา เขาเรียกว่าฟู้ดชิคเก้น ตีนไก่ ใช่ไหมแม่
ไป ไป มือ
อยากกินตีน ไก่
ไก่กิน
ไก่ทอดหนูอยู่ไหนอะลูก
ทอดปีกให้ กินอบเชยเนี่ย นี่ดูดูฉันเรียกอบเชยไหม
กินมาได้
เครื่องตุ๋นยากิน ครับแม่
จ้า
อือหือ เป็นเมนูที่ตาหน่อยชอบมากเลย แต่ไม่ได้ ค่อยได้ทำเท่าไหร่
อืม
โอ้โห สดแบบสะใจไปเลยนะ
ใช่
ค่อย
หนูไม่อยากไม่ใส่น้ำซุป
ใส่ไหม โอเค หนูคนเก่ง
อืม
อืมครับ
หัวไชเท้า ตับไก่ ว่าไม่ใช่เลือด สมัยตอนหน่อยเป็นเด็กๆอ่ะ
และ
กินข้าวต้ม
ข้างในอะไร
กินข้าวน้อย
กินกินข้าวต้ม กินข้าวต้ม อาหารกลางวัน เขาใส่แต่เลือดนี่แหละ
ๆว่าเป็นตับดิ
อืม เพิ่งมารู้ตอนโตนี่นะ ว่าไม่ใช่ตับ แต่ก่อนคิดว่าตับ ใส่ข้าวมันไก่ใส่อะไรอ่ะ
ค่อยเปิดน้ำไปด้วยนะ ขาไก่ยังอีหลี
โอ้ย
ห้า
อืมกินเลยลูก
ห้า
อืม เก่งมาก
มื้ออื่นเพิ่นลงป่าบ่ลงเพิ่นบ่
เอายังละลุงเอาหำบ่ เอาหำไปตีหัวปลาบ่ ฮะ เอาหำไปตีหัวปลาบ่ ตึกแหกับบ่เป็น เมียบอก มืออื่นก็จะลงปลา
อุ้ย
อุ้ยมันไม่โดนปลาเลยไม่ได้โดนปากเลยลูก
มันโดนอันนี้มันโดนแขน
เมียบอกมืออื่นบ่ไปลงปลาแล้วก็จะบอก
เอาหำสิ
อืม
เอาหำไปตี
ผัวบอกเอาหำไปตีบ่หำไปปลาตอดบ่
จ้ะ แค่มันได้
อืม
ได้หลายกว่าหมู่บัดที่มีแต่คนงึดเด้ล่ะ
ไปนอนแล้ว
เอา
อืม
ไปนอนแล้ว
อิ่มเลยบ่
อิ่มแล้วบ่ กินไก่ไปบักจักขา
กินน้ำเลยบ่ลูก
ไป
เอากินน้ำอยู่
กินน้ำก่อนหมอให้กินน้ำหลายๆวันจันทร์ได้ไปหาคุณหมออีก นอนรอแม่นะ แม่กินก่อน ไป
เอาเลย
ถ้าหลับได้ก็หลับเลย ไปไป เอามา
ดูดู
อิ่มเลย เขาเศร้าหัวไฟอะ เมียบอก เขา เดินสายไฟแน่ว่าท่าน เจ้าเฮ็ดเป็นบ่ว่าท่าน
ไปยังยันไฟเหยียบแล้วระเบิด
เที่ยวได้
เมียว่า
เที่ยวได้
เฮ็ดได้นั่นเลย เมียบอกว่า ถ้าไปจ้างสร้างนี่สามหมื่นหาเนี่ยเขาจะออก ระบบงานไฟนะแม่เนาะ วัว มึงเนอะ บักยางกลัวเขาล็อกปั๊บ
ได้จังมึงบุ ลมลมมา เสาเอ็น
บาทเสา เสามาตรฐาน เขาผู้สอนเสานี่ก็คือเสานี่ด้วยเสานี่แข็งแรงกว่าเนี่ย
ลมอีกแล้ว
ลมอยู่วะ
เออ เสานี้มันมีเฟียงยืดเด้
อืม
พุ่นแล้วเฟียงเบิดพุ่นแล้ว
แง่นั้นเขาดึงปลั๊กออก ใช้ระบบ
พ่อดูรับเร็วพ่อ
ระบบดีเด้
แม่หนูรับแล้ว
จ้า
คือเขาถอดปลั๊กแล้วอะ ไฟกับบ่แล่นไปแล้วนะ
แต่ว่าเจ้าต้องหาถุงไปห่อตัวพุ่นแน่เด้อ
อยู่ใต้สังสี
จ้าฝน
อยู่ใต้หลังคาเด้อ
ข่อยฮู้อยู่ถ้าฝนสาดมันนั่นเด้ ฝนย่อยหม้องหันดีเด้ ปลอดภัยไว้ก่อนดัว
แม่จ๋าช่วยหนูด้วย
ดีกว่าคือ
หนูกินกล้วย ตัวอย่างค่ะ
อืมครับ
เอาอีกไหม
ตกลงมา
เอายัง
ขาไก่
อืมเอากินของลูก
ใคร อยาก มีสิบกล่อง
อืม ต้องมือทั้งตอน
ก็ไม่หาย
เออ
ไปหาหมอ หมอไม่อยู่ ไปหาปู่
ปูซักผ้า
ปู่ซักผ้า
มื้อแลงที่แกง
ไปหาย่า
บักเขือสู่กินพี่น้อง
ย่าจะมาก็ยินเสียงบอกอะไรจังเลย
เจ้าแห่นาคกี่โมง
แห่แล้วมึงอ่ะ
พ่อจ๋า
แห่หวานนี่บ่แม่
พ่อจ๋า พ่อจ๋า
แห่มื้อนี้บ่
พ่อจ๋า
จ๋าลูก
พ่อจ๋า พ่อจ๋า
เอามันนี่เขาเจ้าพองานเนาะ
เอาคือมีหมอลำซั่น
เอางานงานหนักเนาะ
อืมเพราะว่าจะหมอลำต้อง บวชแล้วยังมีหมอลำ
หนังอันนี้มาแรง
มีทั้งหนังทั้งหมอลำพุ่นบ่นี่เนี่ย
เออ
ปัดโธ่
เอาเจ้าไปเห็นบ่ <coughs> โปรแกรมหนัง
เห็นสัปเหร่อ
อืม
พ่อ นายเอาปลั๊กไฟสีชมพูที่พ่อส่งมาใหู้ไว้อะ
พ นพ่อเอาไปเสียบปุ่น
ไหนพ่อไม่เห็นเลย
มองปั๊มน้ำพุ่น
เห็นปะ
ไม่เห็น
พ่อเป็นจ้างไฟถือไฟช็อตเด้ เหยียบตาย
อันนี้ฟ้าอีหยังสิ แมนของตัวเองเนาะอย่าทาเปลี่ยน
ไปนอนไปนอน
ทาเปลี่ยน
นี่เนี่ยปิดกล้องนะ
ปิดกล้องนะลูก
ปิดกล้องเลยเร็ว
จะปิดไม่ปิดถ้าไม่ปิดแม่จะไปปิด
ไปปิดเลยแม่นี่นี่ปิดไม่เป็นหรอก